ก็มาเจอกับน้องเฟิร์สอันเฟิร์สทีวีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์สจะมาสอนต่อจิ๊กซอว์นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่ออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เรามาต่ออันนี้กันนะคะวันนี้ แต่ นี่ น้องเฟิร์สจะสอนต่อแบบง่ายๆก่อนนะคะ แล้วหลังๆก็จะยากขึ้นยากขึ้นค่ะ นะคะน้องเฟิร์สจะต่อแบบง่ายๆระดับแบบประมาณแบบนี้แล้วต่อไปก็จะยากขึ้นยากขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกที่เราจะต่อจิ๊กซอว์เป็นนะคะน้องเฟิร์สจะเว้นระยะห่างแบบง่ายกับแบบยากไว้ปีสองปีนะคะ และระดับแรกที่เราจะต่อจิ๊กซอว์เป็นเราต้องกระจายกระจายให้ทั่ว กระจายกระจายตัวจิ๊กซอว์นะคะให้ทั่ว แล้วเราก็พลิกกลับด้าน ทุกอันเลย เสร็จแล้วเราอะ หามุมก่อน หามุมก่อน น้องเฟิร์ส เจอมุมแล้วนะคะน้องเฟิร์สเป็นแบบนี้นะ น้องเฟิร์สเจอสองมุมแล้วค่ะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆน้องเฟิร์สขยับขยี้วาดเล่นไปหมดเลยอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เจอมุมแล้วค่ะ เมื่อเราเจอมุมเสร็จแล้วเราก็ต่อขอบข้างๆก่อนนะคะจึงจะง่าย เราค่อยมาใน เจอมุมแรกมาต่อขอบข้างกันค่ะ พยายามสังเกตนะคะ ถ้าต่อไม่ได้จริงๆก็ ให้พ่อแม่ช่วยได้นะคะแต่ว่าอย่าให้ช่วยแบบติดต่อกัน เยอะเกินไป เดี๋ยวจะไม่ได้ฝึก อย่างเช่นอันนี้มันง่ายเกินแล้วเราก็ปรับระดับขึ้นไปยากขึ้นยากขึ้น ถ้าเราไม่รู้ว่าอันไหนยากลองมาก็ให้ถามพ่อแม่ได้ค่ะ แต่น้องเฟิร์ส ได้ระดับยากแล้วนะคะ น้องเฟิร์สจะสอนต่อนะคะ น่ะน้องเฟิร์สผ่านไป แค่สองนาทีน้องเฟิร์สได้เท่านี้แล้วค่ะ ต่อต่อนะคะ ฮะถ้าไม่ใช่มันจะหลวมๆ หรือว่ามันจะแบบต่อยาก สามนาทีต่อมา นี่ ได้ขอบเกือบเยอะแล้วนะคะ นี่ได้เยอะแล้ว ทำต่อ ต่อเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ เสร็จแล้วนะคะน้องเฟิร์สต่อขอบเสร็จแล้ว ใช้เวลาไปประมาณสามนาทีห้า ห้าสิบได้มั้งคะ ต่อด้านในกันบ้างค่ะ บางคนก็ตอนที่น้องเฟิร์สบอกเวลา กรอบด้านนอกนะคะน้องเฟิร์สทำกรอบประมาณสามนาทีห้าสิบวินะคะด้านในน้องเฟิร์สยังไม่ทราบค่ะ ด้านในจะง่ายหน่อยนะคะ แอบมีการงงงวยกับจิ๊กซอว์นิดนึงนะ ต่อจิ๊กซอว์ด้านในใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสิบห้าวิค่ะเห็นไหมคะ น้องเฟิร์สเก่งจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะน้องเฟิร์สพยายามนะคะน้องเฟิร์สเลยทำได้ พบกันใหม่ คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ที่ช่อง First and First ที วี ด้วยนะคะคลิปที่ไปโรงแรมอย่าลืมไปกดไลค์เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย